เปิดครัวทุกคน วันนี้นะพบกับเมนูหนอนรถด่วนยักษ์จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ยอกมีที่ไหนล่ะหนอนรถด่วนยักษ์อะรูปร่างมันคล้ายเฉยๆจริงๆแล้ววันนี้นะคุณชายนางจะทำเมนูหอยจ๊อไข่หมึกยักษ์โอ้โหบอกเลยนะอร่อยแปลกใหม่ใครจะเอาไปทำกินหรือสร้างอาชีพได้ยิ่งดีเริ่มเลยแล้วกันเนื้อกุ้งมันหมูรากผักชีกระเทียมกุยช่ายขาวแล้วก็ปรุงรสเลยนะซอสลุงหนวดกับซีอิ๊วขาวของภูเขาทองตามมาด้วยน้ำมันงาเหล้าจีนเกลือพริกไทยแล้วก็แป้งมันฮ่องกงคนเลยให้มันเข้ากันสาดไข่ไก่ลงไปแล้วก็นวดต่อนี่มาแล้วพระเอกของงานนี้ไข่หมึก แล้วก็นวดเบาๆมือเลยไม่ให้ไข่หมึกมันแตกเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณชายนางบอกว่าให้เอาไส้หอยจ้อไปลวกน้ำร้อนให้มันสุกเสร็จแล้วก็ลองชิมดูว่ารสมันขาดอะไรอย่างกะมังเนี้ยคุณชายนางบอกอ่อนเค็มนางก็เลยเติมซีอิ๊วขาวกับซอสลุงหนวดลงไปเรียบร้อยแล้วนะปิดฟิล์มแล้วเอาเข้าตู้เย็นเลยทิ้งเอาไว้ประมาณสี่ชั่วโมงถ้าใครทำน้อยก็ไม่ถึงนะแล้วก็ครบเวลานี้มาดูไส้หอยจ้อเป็นไงเหนียวไหมทุกคนแบบนี้คุณชายนางบอกปั้นง่ายกางฟองเต้าหู้เลยซ้อนกันสองแผ่นถ้าใครทำไซส์ปกติแผ่นเดียวก็ได้นะแต่อันนี้คุณชายนางทำไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์คือถ้าเกิดแผ่นเดียวเนี่ยมันเอาไม่อยู่ใส่ไส้หอยจ้อลงไปแล้วเราก็เริ่มม้วนหน้าเลยใครอยากม้วนหลังตีลังกาก็ได้เอาตามสะดวกแล้วตรงปลายฟองเต้าหู้อ่ะคุณชายนะบอกให้เอาแป้งสาลีผสมน้ำแล้วก็ทาลงไปม้วนลงไปให้มันติดปิดสนิทแบบเนี้ย signature หอยจ้อเลยทุกคนมันต้องเป็นป้องๆอยากได้ป้องใหญ่ป้องเล็กก็เอาเชือกมัดเอาโอ้โหเหมือนเหมือนจริงๆดูยังไงก็หนอนรถด่วนยักษ์ปิดฝาซึ้งนึ่งเลยทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงเน่สุกได้ที่แล้วคุณชายนะบอกอย่าเพิ่งเอาไปทอดนะทิ้งเอาไว้ก่อนให้มันคลายความร้อนให้ตัวฟองเต้าหู้มันเซ็ตตัวก่อนระหว่างนั้นเราก็ตัดเชือกออกแล้วพอได้ที่แล้วตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยฟื้มรถด่วนออกแล้วทอดจนกว่าฟองเต้าหู้มันจะกรอบแล้วก็ขึ้นเป็นสีเหลืองทองสวยๆไม่ต้องทอดนานนะทุกคนเพราะอย่าลืมนะหอยจ้อเรามันสุกแล้วแล้วพอได้ที่นะเราก็ตักขึ้นแล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำมันได้เลยนี่เป็นไงใหญ่ไหมล่ะทุกคนเอ้ยยาวกว่าเขียงอะ่ะและเดี๋ยวให้ดูไส้ข้างใน จินตนาการเลยไข่หมึกหนึบหนึบมันมันอ่ะเจอเนื้อกุ้งแบบเด้งเด้งหวานหวานแล้วหอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยน้ำมันงาอุ้ยแล้วกินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะโอ้ยสุดๆแล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนูหอยจ้อไข่หมึกยักษ์เชฟกระทะยักษ์จ้า